ไม่อ้ายโดนกูโดนอ้ายโอ้โหโอ้โหไอสัตว์ combo ชุดเดียวตายเลยน้องๆมึงเข้ามาเลยไอ้กวกกูไม่ยอมให้มึงแดกค่าหัวกูคนเดียวหรอก
ร้านหมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าจะไก่ตันแบบสุ่มหรือไก่ตัน วี สี่ และยังมี ไอ ดี เทพให้เลือกซื้อ อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ
เอาละฮะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้พี่จะมาเล่นผลซาวนั่นเองซึ่งไอ้ผลซาวเนี่ยทุกคนลืมกันไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าพี่ยังไม่ลืมนะน้องๆแต่ยังไงเนี่ยก็มาดู skill กันเลยดีกว่าว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนอย่างแรกคือเรากินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลยฮะ วู้กินเข้าไปแล้วซึ่งไอ้ผลซาวเนี่ยมันก็จะมีหลอดทางขวาด้วยนะมันจะคล้ายๆการแปลงร่างนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่การแปลงร่างหรอกมันคือเปลี่ยนเป็นร่างทองแล้วมาดูกันที่ skill กันก่อนเลยนะฮะทุกคนตอนนี้ skill ตัว Z เนี่ยโหอย่างเฟี้ยว skill มันดูมีมิติมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วความดีของ skill ตัว Z นี่คือการทำลาย gen ที่ดีเลยโอ้โหดูดิสามารถชาร์จได้ด้วยน้องๆต่อไป skill ตัว X นะฮะโอ้โห แหลกเลยน้องๆ skill ตัว X อีกทีนะครับนี่แน่โอ้โหอย่างแรง skill แม่งโคตรเท่ดูอีกทีดูอีกทีน้องๆที่ปากมหาปลายนี่แน่ที่ปากคนจังไรเออส่วนต่อไป skill ที่สาม skill ตัว C นะฮะดูกันเลย โอ้โห speed dance step dance ของแท้เราก็เนียนๆวิ่งมาแล้วเราก็ปล่อย skill อย่างนี้ฮะ ตัดแน่ศัตรูก็จะโดน damage แล้วก็โดนทำลาย gen ไปด้วยโอ้โหอย่างโกงมาดู skill สุดท้ายนะ skill ulti ของเราเอ้ย เป็นอย่างไรโอ้โหอย่างเท่ครับเท่เกินเราก็วิ่งมาเนียนๆเราก็ปล่อย skill อย่างนี้เลยนะฮะ บึ้มโกโก้ครัน ชอบจริง skill พวกนี้เดี๋ยวลองมาเรียงกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนฮะใช้ skill แบบ combo กันนะฮะปล่อย skill พ่นที่ปากเดินเนียนมา dance เดินเนียน ulti เออเนียนแม่งทุกอย่างเลยสัตว์โอ้โหอย่างเฟี้ยวเมื่อตัวเราทองแล้วเราก็เท่ได้สักพักนะฮะดูดิโอ้โหอ้าวพอหายทองแล้วไม่เท่เลยแต่ถ้าคุณถามผมว่าผลซาวทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมก็จะบอกกับคุณเลยว่ามันสามารถบินได้มันสามารถเดินได้มันสามารถพ่นขี้ปากได้มันสามารถกด ulti โง่ๆแบบว่าคนอยู่ในกำแพงได้ ว้าวโคตรเจ๋งแล้วก็สามารถใช้ skill ต่อโปรได้ นี่โดนโปรด้วยเห็นไหมแต่ที่สำคัญหลักๆเลยก็คือแม่งเหินฟ้าได้นั่นแหละโคตรเฟี้ยวอ่ะ skill ผลซาวเฮ้ยมันเท่จริงๆแล้วพอมันเป็นสีทองอย่างนี้ทุกอย่างก็จะไวไปหมดการใช้ skill การโอ้โหความเท่ของมันก็อลังอยู่แล้วน้องๆดูเลย step dance วู้ เซิร์ฟนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเลยนะฮะน้องๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยมาขอ Blox Fruits กาชากันก่อนมันจะมีของดีให้ไหมอาเจิบไอ้เหี้ยผลอะไรวะเนี่ย อ๋อผลอะไรวะเนี่ยกระจอกจัดเก็บไปเลยจัดเก็บได้ด้วยนะวันนี้เจ๋งว่ะเจ๋งจ้า เอ้ย warp ไปต่อหน้าต่อตาเลยดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีใครอยากจะเล่นกับผมเลยผมก็ย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับทุกคนจะได้เจอคนที่ดีๆว้าวเข้าเซิร์ฟมาใหม่ตอนนี้นะฮะมีคนค่าหัว สามสิบ เอ็ม ด้วยโอ้โหชื่อว่าเท็ดดี้แบร์เดี๋ยวเราจะไปตบหมีกันเลยอย่างแรกคือชาร์จ tempo meter ก่อนฮะแล้วเราค่อยไปบวกกับมันดูนั่นไงพ่นที่ปากใส่เลยไม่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 อ้ายโดนกูโดนอ้ายโอ้โหโอ้โหไอสัตว์ combo ชุดเดียวตายเลยน้องๆไอ้เหี้ยแม่งอย่างโหดขอแก้มืออีกทีมึงเข้ามาเลยไอ้กวกกูไม่ยอมให้มึงแดกค่าหัวกูคนเดียวหรอกมึงก็เข้ามาสี่ดอก เข้ามาเลยอีดอกอ้ายกูโดนเวียงกูโดนเวียงมาดีควาย มาสี่ดอกอึ้ง ว้ายตายไปดิโง่เจอกูเม้มไปหน่อยนึง มาดิไอ้ไก่โอ้โหเก็บไปสองตัวฮะเก่งเกินกูและหลังจากนั้นมันก็ออกมาแก้มือเหมือนเคยโอ้โหไอ้พวกนี้แพ้ไม่ยอมจดจำไม่ได้เลยเวลาแพ้เนี่ยพวกมึงอะมาสิครับเปิด step dance เข้าไปทีแล้วก็จังหวะนี้พ่นขี้ปากใส่มันแล้วมันไม่ได้กินนะโอ้โหมันเปิดผล warp กูไม่เข้าไปหรอกมาดิเอาอึ้งดิอึ้งดิเจอ skill กูมาดิอึ้งเหรออึ้งเหรออึ้งเหรอ มาเลยโอ้โหค่าหัวไปมันเก้าสองรับสามแล้วนะน้องไหวปะเนี่ยไอ้นี่ผล warp ไม่ออกมาสักทีวะตายห้าไปแล้วมั้งมาดิ ก็คือมันมาถึงมันเวียงเลยกูแปลงร่างเลยแล้วกันกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวกับมึงแล้วฮะเสียเวลาฮะมานี่เปิด stun เลยมึงลงมาเมื่อไหร่มึงโดนโอ้โห โอ้โห ตายไหมเนี่ยตายไอ้สามรับสามแล้วโอ้ยกระจอกกระจอกจริงๆเอ้ยกระจอกจริงๆเลยเชียวกูนี่มันเก่งจริงๆดูดิมันแพ้แล้วมันยืนมองผมแล้วนะมันไม่กล้าเข้ามาแล้วโนวีสี่พ่องไม่สนเว้ยไม่มีกฎเกณฑ์ในสนามรบหรอกน้องเข้ามาเลยไอ้ไก่เอ้ยโนวีสี่เฮียอะไรวีสี่อะไรมึงมาดิไก่มาดิไก่มาดิไอ้ไก่ <laughs> มันเกินเคาน์เตอร์ที่จะถูก reset อีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยนะเว้ยไก่พวกมึงมายืนทำอะไรกันเนี่ยฮะไอ้รูฟี่กับไอ้ซันจิมันยืนทำอะไรฟลัเฮ้อไรสาระ
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องราคาถูกที่สุดในประเทศไทย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ
เรามาหาคนตบกันต่อฮะน้องๆโอ้โหผลน้ำแข็งอุ๊ย อ้าวกูโดนอย่างนี้มึงมาดิไอ้ไก่มึงมาสิไอ้ไก่ มาสิไอ้ไก่ มาสิไก่กูนัวเนียในปาน อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว มาสีไก่มาสีไก่ มาสีไก่ไปไหนเฮ้ยไก่ มาสิไก่หนีไปไหน ไอ้เชี่ย โดนแล้วโดนอีกอ่ะไอตัวนั้นไปไหนไอตัวนั้นหนีไปไหนเฮ้ยหนีจริงหนีเก่งจริงเลยสู้เราไม่ได้สักคนเลยนะเรามันก็เก่งแต่ด้วยสิกระโดดน้ำเก่งไงดึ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 งไอเรามันก็บินได้ซะด้วยสิเด็กๆมันก็เลยกลัวจนแย่เลย ทำอะไรมึง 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 ทำอะไรมึงน้อง มึงไหวหรือเปล่าไหวเปล่าไอ้ชาย อ้าวโดน skill กูแล้วโดนดูดเลือดดิอย่างเงี้ย โอ้ยเปิดกีตาร์เลยเออ มาดิอย่างนี้ก็ตายดิ ตายอีกแล้วตายอีกแล้วจอกเกินนั่นไงมันออกมาเปิด พี วี พี แกกูไม่เอามันแล้วเหี้ยจอกเอ้ยไม่อยากคุยอยากเจอคนเก่งๆกว่านี้มีอีกไหมมีอีกไหมย้ายเซิร์ฟดีกว่าไม่เจอคนที่คู่ควรเลยมีแต่พวกกระจอกแต่อยากชนะแต่ก็ไม่ชนะสักทีนะโอกาสไปต้องห้า win ละดูมันดิพี่ให้โอกาสมันแล้วโอกาสอีกนะมันยังชนะเราไม่ได้เลยเราย้ายเซิร์ฟหนีแล้วนะ มาเซิร์ฟใหม่เนี่ยก็เจอคนกำลังฟาร์มเลยเราก็ไปแวะฟาร์มกับเขาหน่อยดีกว่าแต่เราไม่ได้ฟาร์มเวลนะเราฟาร์มค่าหัวนะ <laughs> โอ้โหไม่เปิด พี วี พี ไอ้กระจอกอีกตัวนึงเปิดไหมวะอีกตัวนึงเปิดไหมวะแค่นั้น เอาแล้วเปิดไงแล้วแม่งเปิดไงประเด็นน่ะ ฟอกแรมไปก่อนอือหือ ทำอะไรหนีไปไหนหนีไปไหนโอ้โหเลเวลแตกต่างอะไรวะมันไม่ใช่เวลสองพันห้าหรอวะน้องๆไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยว่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยทำไมเลือดเหลือเท่านี้เฮ้ยเมื่อ tempo meter มันเต็มเนี่ยโอ้โหเราก็บินไวอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมความไวของมันก็เหลือล้นจริงๆอะนะเออ <laughs> บินว่องไวคล่องแคล่วโคตรเท่ไอตัวข้างในนะออกมาได้แล้วกูรอมึงอยู่ไอ้ควายที่กูบินอยู่อย่างเงี้ยไอ้โง่ว้าวมีคนออกมาแล้วว้าวว้าว ไอ้เหี้ยเวลไม่ถึงโอ้โหค่าหัวกูทำไมต้องมาเจอไอ้พวกกระจอกอย่างนี้ด้วยวะมันไม่ยอมออกมาจริงจังกับเราเลยออกมาแล้วน้องๆขอตัวที่แบบเวลเยอะๆจะได้เวลค่าหัวด้วยออกมาเลยพี่รออยู่ออกมาโหคนเริ่มมาเยอะแล้วแต่ไม่มีใครออกมาสักตัวเลยอะไรของมันกันฟรา โอ้โหเปิดแล้วหนึ่งฮะตอนนี้ มาดิมึงเปิดกูเหรอไอเวน ทำอะไรทำอะไรทำอะไรน้องถ้ายังไม่ถึงขั้นอย่าทำมาโชว์ฟอร์มทำทำมาโชว์ฟอร์มเพราะมันจะดูเสี่ยวมึงเข้าใจเปล่ามึงก็ดูเข้าใจเปล่ามันจะดูเสี่ยวอ่ะ โอ้ยลุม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 ดูความลุมของเขาดูความลุมของเขาดูความลุมของเขาโอ้ยผมโดนลุมครับน้องๆผมโดนลุมโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแอลลี่กันด้วยมันไม่กลัวเลยตะกี้มันกะลุมผมเลยนะไม่เป็นไรปล่อยเขาไปลุมได้ลุมไปพวกกระจอก เอาละฮะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างกับผลซาวในวันนี้ ซึ่งแม่งโคตรเจ๋งเลยนะผลซาวไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนมันก็ยังโหดสำหรับพี่เหมือนเดิมนะ คือความชอบล้วนๆเลยตอนที่มันมาใหม่ๆพี่ก็เล่นตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะผลซาวเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเด้อไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ
ร้านหมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าจะไก่ตันแบบสุ่มหรือไก่ตัน วี สี่ และยังมี ไอ ดี เทพให้เลือกซื้อ อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ